มาแล้วครับรถเร็วเดินที่109กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเชียงใหม่ วันนี้ของงดนะครับ 4440821 นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายพรุ่งนี้ 407 ทีเดียว มัวไป มายันมา
มาแล้วมาแล้ว
นายสวัสดีครับ
ขึ้นคันไหน คันที่สี่อยู่แถวนี้แหละ
นายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คืนนี้ไม่มี637นะ
ไม่มีนะ
จะไม่มี มี629พรุ่งนี้
มี629เลยนะ
ใช่
โอเค
พรุ่งนี้
รถยาวๆทั้งนั้นเลยมา
พี่เนนลืมว่าไป642ลืม
ครับ
108เสียเวลาเลยเพิ่งอาจารย์เด่นชัย108เพิ่งออกเด่นชัยทุ่ม40 นาที เสียเวลา <laughs> หัวมันเสียกองหนึ่งอ่ะเสียที่นอนเมือง
ที่นี่ไทยบางมูลนากที่ไทยบางมูลนากโดยสารมีความสมโยไทยบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน
โอ้โหตรงมืดเลย เออ
ขบวนรถด้วยครับขบวนรถที่จะออกชานชาลาที่1เจอก็คือขบวนที่109รับส่งผู้โดยสารถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปเชียงใหม่
ตู้มันมืดน่ะ
โปรดใช้บริการสารแล้วขึ้นสถานที่นั่งขบวนรถเรียบร้อ
เออไฟมันดับ
<laughs> อ๋อเหรอสงสัยเปลี่ยนตู้นะมั้ง
ยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ว่าไทยบางมูลนากจะรับส่งผู้โดยสารสถานี
ไอ้ มันพ่วงไปแล้วมันยังดับอยู่เดี๋ยว รอช่าง
สะพานหิน
เราสร้างเหรอ
เออ
สิบบางสะพุง
เนี่ยตู้มันดับนะน้ำมันไหลนู่นนะพี่น้ำมันไหลตรงเนี้ยระวังนะพี่
โลก
อ่า
นี่นะน้ำมันไหลตรงเนี้ย เนี่ย รอช่างเหรอ
วิ่งเนี่ยก็ว่า
มันหลวม